พ่อที่ไม่ได้เลี้ยงดูลูก พ่อชั่วที่ทำร้ายลูก พ่อขายลูก พ่อที่ข่มขืนลูก ถือเป็นผู้มีพระคุณที่ลูกต้องทดแทนบุญคุณหรือไม่ ตามคำสอนของพุทธะนะครับ ตัวนี้มาจากพระสูตรเกี่ยวกับทิศทั้งหก หน้าที่ของบิดามารดาที่ต้องมีต่อบุตรมี 5 ข้อ 1. ห้ามเสียจากบาป 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปะ 4. ให้มีคู่ครองที่สมควร 5. มอบมรดกให้ตามเวลา หน้าที่ของบุตรที่ต้องมีต่อบิดามารดาก็มี 5 ประการเช่นกัน ข้อที่ 1 ท่านเลี้ยงเราแล้วเราจักเลี้ยงท่าน ข้อ 2 เราจักทำกิจของท่าน ข้อ 3 เราจักดำรงวงศ์สกุล ข้อ 4 เราจักปฏิบัติตนเป็นทายาท 5 เมื่อท่านทำกาละล่วงลับไปแล้ว เราจักทำทักษิณาอุทิศท่าน มาจากพระสูตรที่พุทธะสอนไว้ ต่อไปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ตามข้อที่ 1 ที่บอกว่าท่านเลี้ยงเรา เราจักเลี้ยงท่าน เมื่อท่านไม่เลี้ยงเรา เราก็ไม่เลี้ยงท่าน บิดามารดาที่ไม่ได้ทำหน้าที่ บุตรก็ไม่ต้องทำหน้าที่ หากบุตรดูแลบิดามารดาที่ไม่ทำหน้าที่ ไม่ได้ดูแลในฐานะบุตรนะครับ ดูแลในฐานะผู้ที่มีเมตตาและกรุณาปราณี เพื่อนๆ มีความเห็นว่าอย่างไร กรุณาอย่าเชื่อผมนะครับ เพราะผมเป็นผู้ที่ศึกษามาน้อย แล้วก็มีความรู้น้อยมากครับ